มาเร็วว่ายมาหาคุณแม่เร็ว ว่ายมาว่ายมาโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะเอามือกวากน้ำด้วย มือกวากน้ำด้วยลูก ตีมือได้ไหมกวากมือใต้น้ำด้วยเออจะได้เร็วๆจะได้ไปเร็วๆลูก กวากมือกวากมือ กวากมือเออตะกุยตะกุยน้ำอย่างนั้นแหละ ตะกุยน้ำมาเลย เออเห็นไหมน้องก็ตะกุยน้ำ พี่โมครับ ชูสองนิ้วดิชูสองนิ้วสู้ๆ โอ้โหจะถึงเส้นชัยแล้วจะถึงเส้นชัยแล้ว โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลยเย้